สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันอังคารที่แล้วสัญญากันไว้ว่าจะคุยเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับอาจารย์มูฮัมหมัดอิลยาส หญ้าปลังจากรามคำแหงต่อ มาตามสัญญาครับพักสักครู่
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะ3จังหวัดนะครับที่มีปัญหาคาราคาซังมาเกือบจะ20ปีแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นปัญหาที่จะต้องอยู่กับเราอีกแต่จะ สั้นจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะทางออกกันได้อย่างไรแต่ผมอยากจะ ให้ ความหวังครับ คนเราถ้ามีความหวัง มันก็มีกำลังใจที่จะเดินหน้า ปัญหาไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็แล้วแต่เราเคยมีปัญหากับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แล้วเราก็ผ่านมาได้ ถ้าว่ากันด้วยความรุนแรงว่ากันด้วยกำลังคนติดอาวุธ มากกว่าเยอะ แล้วยังผ่านมาได้ แล้วทำไมงานนี้จะผ่านไม่ได้ ผมอยู่กับเหตุการณ์การต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สรุปภาษาผมว่าเราผ่านมาได้เพราะเราตัดอคติในการแก้ปัญหาออกไป แล้วก็ใช้ความ เป็นธรรมใช้ความบริสุทธิ์ใจ ยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งเราก็ผ่านปัญหามาได้ กล่าวนำไปนิดหนึ่งเพราะว่านำเข้าสู่การ สนทนากับอาจารย์มูฮัมหมัดสวัสดีครับอาจารย์มูฮัมหมัดครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ผมเรียกอียาสบ้างมูฮัมหมัดบ้างนะครับ
ครับครับ
ไม่ค่อยคุ้น <laughs> ขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดอาจารย์ครับคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง พระราชกำหนดฉุกเฉินซึ่ง ผมก็เห็นด้วยเลยนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องทบทวนว่ามันยังจำเป็นไหมและดูเหมือนอาจารย์จะมีทัศนะซึ่งผมสอดคล้องนะครับว่าเห็นด้วยว่า สถานการณ์มันน่าจะต้อง เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็รัฐบาลก็คงต้อง นำไปคิดให้รอบคอบคราวนี้กลับมาเรื่องนี้ ในช่วงที่เรามีรัฐบาลใหม่แน่นอนนะครับเราก็ย่อมจะต้องได้เห็นความเปลี่ยนแปลง มากน้อยแล้วแต่หรือไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้อาจารย์มีความหวังอย่างไรครับกับรัฐบาลใหม่ ในการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ ดูเหมือนว่าการนโยบายในเรื่องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ของ รัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลใหม่เนี่ย ไม่มีเรื่องนี้อยู่ในตัวเอกสารนโยบายนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ตีความไปได้หลายอย่างแต่ว่าโอเคละนะครับ ใครจะอธิบายตีความอย่างไรเราก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการที่รัฐบาลเนี่ยต่อพรกฉุกเฉินไปอีก1เดือนเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็น3เดือนเนี่ยมันเป็นภาพที่ออกมาในค่อนข้างบวกนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รับผิดชอบหลักสำคัญก็คือ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับ
ครับ
ซึ่งเคยเป็นเลขาธิการสบตมาก่อนนะ
ครับ
เคยทำงานคลุกคลีอยู่กับทางจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นหัวหน้าพรรค ประชาชาติด้วยนะครับ ที่มีสสอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยในรัฐบาลนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้นที่ได้คุณทวีนะครับมารับผิดชอบแกนหลักและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยซึ่ง แน่นอนนะครับ ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาเนี่ยมันผูกพันยึดโยงอยู่กับความยุติธรรมนะครับ มีการพูดถึงเรื่องของกระบวนการทางยุติธรรมที่มันมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรา พูดเมื่อครั้งที่แล้วในเรื่องของการใช้พรกฉุกเฉินและก็กฎหมายความมั่นคงต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้คุณทวีซึ่งมีทั้งประสบการณ์นะครับเป็นทั้งหัวหน้าพรรคประชาชาติซึ่งมีสสอยู่ด้วยเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่ามันโอภาพเนี่ยนะฮะ มันออกมาดีมากนะแต่ว่าเหลือแต่ว่าการกระทำละพูดง่ายๆว่า
ครับ
เหลือแต่ว่าเรามาดูกันละว่าเขาจะทำยังไง แต่ว่าถ้าหากว่าดูภาพแล้วเนี่ยนะครับมีความหวังครับอาจารย์
ครับ ผม เราสองคนนี่จริงๆนะอาจารย์ อาจจะเป็นเพราะว่า คุยกันถูกคอหรือไงไม่รู้ ความเห็นค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะ พอผมเห็นชื่อ พันตำรวจเอกทวีนะซึ่งผมคุ้นเคยทั้งส่วนตัวนะครับแล้วก็ ติดตามผลงานของท่านระหว่างที่ท่านไปเป็นผู้อำนวยการสบตเนี่ยเป็นช่วงหลังเหตุการณ์ปล้นปืนที่ปีเหลงนะครับคือเรียกว่าสถานการณ์ในช่วงหน้าสิ่วหน้าควาน แต่ว่า ทั้งอุปนิสัยส่วนตัวที่ผมคุ้นเคย แล้วก็ทั้งเห็นการทำงานของท่าน ในตำแหน่งผอ.สอบต.เนี่ย ผมว่า ไม่มีลักษณะของการสุดขั้ว และยิ่งทำให้ผมมีกำลังใจ การขึ้นมาของรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับ เป็นรัฐบาลที่ไม่มีลักษณะสุดขั้วนะ เท่าที่ผมเห็นการกำหนดนโยบาย ต่างๆที่ออกมาเนี่ย น่าจะ ไปได้ดี ผมมีความหวังกับเช่นเดียวกับอาจารย์ครับ คราวนี้คำถามต่อไปถามอาจารย์ดีกว่า นะคน แบ่งเป็นสองคำถามย่อย คำถาม ย่อยแรกก็คือว่า อาจารย์ได้ยินเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ไหมครับกับการ แก้ปัญหาโดยเฉพาะพันตำรวจเอกทวีมาคุมยุติธรรมนี่ประการแรกประการที่สอง รัฐบาลไม่มีนโยบายที่ปรากฏในการแถลง แต่อาจารย์มีอะไรจะ สะท้อนความคิดไปยังรัฐบาลไหมครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ ประเด็นแรกก่อนก็คือ เสียงสะท้อนของ พี่น้องประชาชนใน พื้นที่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะก็แบ่งออกเป็น2กลุ่ม หลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือ เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะ ซึ่งมีทั้งพรรคประชาชาติมีทั้งตัวท่านทวีเองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าไม่มีนโยบายในเรื่องนี้นะเป็นเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่ารัฐบาลจะเอาเรื่องนี้จริงๆจังๆหรือเปล่านะครับ
อืม
จะทำยังไงในเมื่อมันไม่มีเอกสารอะไรออกมานะครับหรือว่านโยบายที่ชัดเจนเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองภาพอย่างที่เรา พูดเมื่อสักครู่นะครับว่า คน อย่าง ท่านทวีนะครับคุณทวีสอดส่อง แล้วก็มีสสประชาชาติและก็เป็นรัฐบาลด้วยเนี่ยนะฮะ มันก็น่าจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายขึ้นนะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ นโยบายของกองทัพเองนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย เห็นว่ามีการ กำลังที่จะ คืนพื้นที่นะครับให้กับทางพลเรือนทางฝ่ายปกครองก็ได้ดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมคิดว่าทางรัฐบาลน่าจะมาทางนี้ก็คือว่า ค่อยๆทางรัฐบาลและรวมทั้งกองทัพนะครับ ค่อยๆคืนพื้นที่ ที่กองทัพเนี่ยนะครับควบคุมอยู่แล้วก็ค่อยๆคืนให้กับฝ่ายปกครองให้ไปดูแล นะครับแล้วก็อาจจะดูแลอยู่ห่างๆอาจจะค่อยๆยกเลิกพรกฉุกเฉินในบางพื้นที่นะดูไปเรื่อยๆนะในแต่ละทีดูพัฒนาการอะไรเหล่านี้เป็นต้นผมคิดว่าทิศทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยน่าจะมา
ครับ
ในทิศทางนี้
ครับ
นะครับ ดูจาก ท่าทีของรัฐบาลเลยผมคิดว่า แน่นอนนะ การที่ คนนะครับมันจะ เห็นด้วยไปทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ นะครับมันก็มีกลุ่มที่เขาเห็นว่าเนี่ยถ้าว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเกือบทุกรัฐบาลเลยมีนโยบายในเรื่องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีนโยบายออกมา
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยสถานะด้วยตำแหน่งด้วยอะไรต่างๆเนี่ย ของรัฐบาลในปัจจุบัน อาจจะเป็นเพราะว่าการที่รัฐบาลเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องตบัดสัตว์อะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารัฐบาลพูดในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทำให้คนอาจจะยังไม่มีความมั่นใจสักเท่าไหร่ นะมันก็เลยพูดง่ายๆรัฐบาลนี้คนเขาดูการกระทำว่าเอ๊ะกระทำมันจะเป็นยังไงกันแน่นะคือเขาเรียกว่าการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่เราพูดในตอนต้นว่าด้วยภาพด้วยอะไรต่างๆด้วยการเดินท่าทีเนี่ยเราผมเองเนี่ยผมคิดว่าไปในทิศทางบวกครับอาจารย์
ครับ ครับ คือถ้าเป็นหนังฝรั่ง หนังแอคชั่นสักหน่อยนะฮะก็จะเป็นฉากที่เอานิ้วชี้สองตาแล้วก็ทิ่มไป I am watching you
ครับอาจารย์
ก็เป็นเรื่องปกติและควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เราคุยกันวันนี้ คนที่เขาไม่ชอบรัฐบาลนี้นะก็อาจจะมองว่าเอ๊ะสองคนเนี่ยมาเชียร์รัฐบาลผมเรียนอย่างนี้ ในจะเรียกว่าจุดยืนของผมก็ได้เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว่า ไม่รู้ล่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลของผมนะ ผมเลือกหรือไม่เลือกนี่ไม่ใช่ประเด็นละมันเหมือนการแข่งขันกีฬาเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องตบมือให้แชมป์ แต่ว่าในเรื่องของรัฐบาลเนี่ย ผม watching อยู่อะไรที่ผมไม่เห็นด้วยมีโอกาสผมก็จะแสดงออก ผมว่าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยนะครับบ้านเมืองก็ไปรอดนะไม่ใช่ ชื่อหนังเหมือนกันแค้นฝังหุ่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเรื่องของบ้านเมืองแค้นฝังหุ่นไม่ได้เอาละย้อนกลับมานะฮะ เราค่อนข้างจะ สบายใจนะครับกับ ท่าทาง ที่จะคลี่คลายนะคลี่คลายหรือไม่คลี่คลายก็ต้องตามกันต่อไป แต่ผมยังจำความรู้สึกของผมได้ ตอนที่ป๋าเปรมประกาศนโยบาย 66/23 ใช้การเมืองนำการทหาร นะฮะ พวกเราก็สะดุ้งกันเหมือนกันนะ โอ้โห ยิงกันจะเป็นจะตาย ยังเอา บ้านเมืองแทบจะไม่อยู่นี่ไม่ยิงกันแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามคอมมิวนิสต์ในยุคนั้นมีสนุกเลยเหรอเข้า ยิงพวกเรากันต้น ปืนอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ มองเรื่องนี้อย่างไรมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมว่าถ้ายกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนท่าทีนะไม่ได้ใช้สายเหยี่ยวแบบแต่ก่อนเนี่ยโอ้ฝ่ายผู้ก่อการร้ายมีฮึกเหิมกันใหญ่หรือ
คืออาจารย์ครับ เราสมมุติว่านะฮะเรามีโจร
ครับ
นะครับปล้นเซเว่นอยู่บ่อยๆเลยนะในชุมชนของเรา
ครับ
เดี๋ยวก็ไปปล้นเซเว่นเดี๋ยวก็ไปปล้นร้านขายของชำเดี๋ยวไปอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไป ทำโน่นนี่นั่นนะ
อืม
เราจะใช้วิธีการยังไงรับมือกับโจรนะ
อืมอืม
เราจะเล่นแบบว่ายิงให้หมดทิ้งให้หมดเหรอครับ หรือว่าเราจะ มีมาตรการอื่นๆที่มัน รวมทั้งใช้ไม้แข็งบ้างไม้อ่อนบ้างไม้นวมบ้างนะฮะ
อืม
หรือเรื่องความรู้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เหมือนกันครับถ้าเราใช้
ครับ
ที่เราเห็นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า
อืม
ยิ่งใช้อำนาจรุนแรงมากสักเท่าไหร่เนี่ย
อืม
มันก็ยิ่งส่งผลกระทบที่เลวร้ายมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
มันเอาว่าตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังไม่เพียงพอเลยครับที่จะเป็นบทเรียนให้พวกเรา
อืมอืม
ผมว่ามันเพียงพอแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราใช้อำนาจในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องการใช้อำนาจในการปราบโจรก่อการร้ายอย่างเดียว
อืม อืม
แต่มันเป็นเรื่องของบทบาทกองทัพในการเมืองไทย
อืมอืม
ปัญหาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันแยกไม่ออกกับปัญหาบทบาทของกองทัพในการเมืองไทยครับ
ครับ
จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้กองทัพเข้ามามีอำนาจและอิทธิพลในระบบการเมืองการปกครองไทยมันเปิดพื้นที่
ครับ
ให้กับกองทัพ นะครับในการที่จะควบคุมสั่งการนะครับ ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งอะไรต่างๆนะทุกเรื่อง
ครับ
งบประมาณอะไรต่างๆมันทำให้มีที่ทางให้กับเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเพื่อจะไปขอตำแหน่งนะครับสองเท่านะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืม ครับ
นะอำนาจที่
ครับ
คุมงบประมาณที่ไม่มีใครจะมาตรวจสอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ในเรื่องของการปราบผู้ก่อการร้ายเพียวๆ
อืม
นะมันเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญของระบบการเมืองไทยเลยอย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายกตัวอย่างนะครับสมมติเราปฏิรูปกองทัพอย่างที่เขาพูดกันนะเราก็ไม่รู้ว่าปฏิรูปมันคืออะไรนะแต่ว่าเอากองทัพเล็กลงกองทัพมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความโปร่งใสมากขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เหตุการณ์เนี่ยนะมันก็จะค่อยๆคลายไป นะฮะเพราะฉะนั้น เราถึงเห็นว่า บทบาทของกองทัพเนี่ยนะครับในการเมืองไทยเนี่ย ในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดเลยครับ มันไม่ได้แยกส่วน
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเอาถอนฐานกำลังอะไรออกมาเนี่ยนะมันจะทำให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นยิงอะไรกันมากขึ้นนะ ผมเลยบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผู้ก่อการร้ายอย่างเดียว
ครับครับ
นะมันเป็นเรื่องระบบของอำนาจในเมืองไทยด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ระบบ ความยุติธรรมปกติเนี่ยนะครับ มันมีความสามารถอยู่แล้วในการแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วเรามี
ครับ
แน่นอนนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาทางเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบจะแก้ไขปัญหาเนี่ยสมมุติว่าเขาจะเลิกพรกฉุกเฉินหรือว่าเลิกกฎอัยการศึกเลิกพรบความมั่นคงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เลิกแบบพรึบทีเดียว
ครับ
นะก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะมีวางแผนอะไรอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ครับอยู่ๆพรุ่งนี้นายกสั่งบอกทุกคนกลับกรุงเทพ
อืม
มัน
อืม
ไม่เกิดอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อกังวลที่บอกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าพวกเรา นะฮะถอนไอ้พรกฉุกเฉินมาทุกอย่างก็จะมันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นฮะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นการพลิกฝ่ามืองั้นมันต้องมีแผนมีขั้นตอนครับ
อืม ครับ คำถามต่อไปอาจารย์ครับมาจากประสบการณ์เก่าๆ ของผมอีกเหมือนกัน ก็ผมรบกับพคทพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยแยกเมื่อเราได้เข้าใจปัญหาชัดเจนเราสามารถแยกได้ว่าระดับนำองค์กรนำเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนระบอบการปกครอง เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์จริงๆ แต่ลำพังเขาเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีมวลชนส่วนใหญ่เข้าไปสนับสนุน ในความคิดชั้นต้นเราก็มองมวลชนเหล่านี้เป็นคอมมิวนิสต์ไปหมด แต่เมื่อเราได้เข้าใจปัญหาเราก็พบว่ามวลชนเหล่านี้เขาถูกรังแกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเขาก็ไม่มีทางออกก็จึงไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวผมจะมาให้อาจารย์รบกวนอาจารย์เปรียบเทียบเรื่องอย่างนี้ทำนองนี้ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างองค์กรนำกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่เข้าร่วม พักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปคำถามที่ทิ้งไว้เมื่อครู่นี้ด้วย คำสอนของประธานเหมา ที่บอกว่า พรรคเหมือนปลา ประชาเหมือนน้ำ หมายความว่าพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ได้ถ้าประชาชนไม่สนับสนุน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแน่นอนมีองค์กรนำนะครับแล้วก็มีการร่วมมือจากพี่น้องประชาชนมากน้อยแล้วแต่อาจารย์ สะท้อนภาพนี้อย่างไรครับกับสถานการณ์ที่เป็นจริงในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรากำลังจะ พูดว่าประชาชนเขาเห็นด้วยกับ องค์กร
ครับ
ที่มีความคิดในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนหรือไม่นะครับอันนี้คือคำถาม
ครับ ใช่ครับ
คำตอบก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับอย่าง
อืม
ชัดเจนนะว่าประชาชนเห็นยังไงแต่นะครับ เราสามารถที่จะดูได้จากเหตุการณ์แวดล้อมนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ประชาชนในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นประชาชนที่มีความตื่นรู้ทางการเมืองสูงในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ตั้งแต่ปี 47 มาต้นมาเนี่ยครับการเลือกตั้งตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เป็นต้นมาเนี่ยครับประชาชนในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประเทศไทยครับอาจารย์
ครับ
นะฮะ ตอนที่มีการร่างรัฐธรรมนูญ 460 เนี่ยมีประชามติเนี่ยนะ ทางสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเขาก็ลงมติว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารเนี่ย
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าเขามีความตื่นรู้ทางเรื่องประชาธิปไตยสูงมากครับ
อืม อืม ครับ
มี การมีส่วนร่วมในทางการเมืองสูง จากเหตุการณ์เหล่านี้ครับนะมันทำให้เราอาจสามารถสรุปคร่าวๆได้ว่านะประชาชนเนี่ยเขา เขาชอบที่จะมีการส่วนร่วมทางการเมืองในทางการเมืองระบบประชาธิปไตยเขาไม่ต้องการจะมีการเมืองในระบบอื่นนะฮะที่เป็นการแบ่งแยกดินแดนหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีงานศึกษาวิจัยนะของนักวิชาการ
ครับ ครับ
ในผมกล้าฟันธงได้เลยละนะครับว่าในทุกสำนักนะครับในทุกการวิจัยที่เกิดขึ้นนะครับประชาชนเนี่ยสนับสนุนเรื่องการกระจายอำนาจ
อืมอืม
กระจายอำนาจแบบที่เดิมเนี่ยครับแบบอบจแบบอบตที่มีอยู่แต่ว่าให้กระจายอำนาจให้มันดียิ่งขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับ อืม
ให้ประชาชนสามารถดูแลจัดการตัวเองดูแลจัดการทรัพยากรในท้องที่มากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
มากกว่านะที่จะมีการแบ่งแยกดินแดนไปเลย
อ่าฮะฮะ
นะการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมีประมาณไม่เกิน 10% ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่า
ครับ ครับครับ
แต่แน่นอนมี คนไม่เกิน 10% เหล่านี้เนื่องจากว่าเขาได้รับผลกระทบจากญาติจาก พี่ญาติพี่น้องเขาถูกฆ่าถูก
อืมอืม
ทำกระทำรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่งมีการ มีผู้ต้องหาหนึ่งคนนะครับเป็นผู้ต้องหาความมั่นคงแล้วก็เสียชีวิต ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่อีกแล้วเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา
อืม อืมอืม
นะครับ นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้โดยตลอดมีการจับกุมคุมขังแล้วก็วิสามัญอะไรเงี้ยนะฮะมีการปิดล้อมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาใช้กฎหมายนะครับเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ทำผิดนะครับแต่ว่าไอ้วิธีการเหล่านี้มันนำมาซึ่งความเจ็บแค้นความเศร้าทุกข์ระทมนะครับความเป็นปฏิปักษ์มากยิ่งขึ้นต่อคำถามที่ว่า
อืม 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 อืมอืม อืม
แล้วประชาชนจะเป็นยังไงล่ะ ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เยอะๆมากขึ้นเนี่ยประชาชนส่วนนั้นนะครับเขาก็จะเห็นด้วยกับการแบ่งแยกดินแดน
อืม ครับ ครับ
นะเพราะถือว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะแต่ว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเขามีความส่วนร่วมในการเมืองการปกครองในทุกมีการเลือกตั้งทุกครั้งนะเรื่องการโดยเฉพาะในปัจจุบันเรา มี ท้องถิ่นนะฮะอบตอบจเมื่อก่อนเนี่ยครับตอนสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมสมัยจอมพลปนะในอดีตเนี่ยนะเราไม่มีการปกครองท้องถิ่นไงมีแต่ว่ามันเล็กน้อยไม่มีพรบอบจ 2534ไม่มีพรบอบตอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอการปกครองท้องถิ่นเนี่ยคล้ายๆมันเป็นวาล์วนะครับอาจารย์เป็นวาล์วเปิด
ครับ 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 อืม อืม
ไม่ให้มันระเบิด ให้คนมีทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวาล์วเนี่ย
ครับ ครับ
มันใหญ่ขึ้นนะฮะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้โอเคมากขึ้นเนี่ยมันจะดีขึ้นมากครับ
ครับ ครับ เราคุยกันวันนี้เนี่ยอาจารย์ มันคือภาพคุ้นเคยของผมในยุค ต่อสู้คอมมิวนิสต์เลย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยวาทะที่ผมได้ยินจากท่าน พลโทหาญลีนานนท์ ตอนนั้นเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ มาเป็นแม่ทัพพร้อมกับความคิดใหม่ท่านพูดประโยคนี้ครับสั้นๆผมไม่แน่ใจว่าท่านคิดขึ้นเองหรือถ่ายทอดมาท่านบอกว่า เผด็จการ แพ้คอมมิวนิสต์ แต่คอมมิวนิสต์แพ้ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นจริงตามนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ความหวังยังมีอยู่ครับเรากำลังจะตื่นจากฝันร้ายมันช่วยไม่ได้ที่เราจะฝันร้ายแต่เราตื่นได้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เอาผมนิดหนึ่งครับ นั่นคือคำถามที่ผมอยากฟังคำอธิบายจากอาจารย์เอาไว้คราวหน้านะครับว่า รูปธรรม ของการปกครองพิเศษ คืออะไรบ้างผมอยากเห็น1 2 3 4 5ในทัศนะของอาจารย์เพราะว่าในเรื่องการ รูปแบบนะพูดแล้วเนี่ย คนสะดุ้งกันมากเลยเรื่องการปกครองตนเองอะไรคราวหน้ามาคุยกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ